สวัสดีครับอยู่กับช่องดั้มซิ่งเมืองบุรีรัมย์ โอ้เราจะพามาดูการกู้สิบล้อ สิบล้อสไลด์ ล้อสไลด์ตกข้างทางอยู่หน้างานเขื่อนมิคาครับผม โอ้ เจ้าขึ้นทรงไหนนี่เนาะ โอ้เอาเรื่องเด้อนี่
เมื่อกี้ไม่เอามาช็อตยางโหดเมื่อกี้น่ะ
เออ
เมื่อกี้เอียงลงมา
โอ
ตอน้ช็อตโหดไม่เรียบ
มาไม่ทันอันนี้มีดินไหมนี่ มีดินไหมใส่ดินยัง ใส่แล้ว โอ้ ยังไงนี่ ต่อวะเนี่ย อู้ต่อมาดินี่ แม่นบ่ เอา เดี๋ยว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 เสียหายเลยเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องโกยต่อไม้ออกก่อนด้วยเนี่ย ค้ำแล้วเนี่ย โอ้
วิ่งเอาแล้วผมสั่งให้
โอ้ น่าจะได้ขุดตอออกก่อนนะ
นั่นแหละ การว่าดิน
อืม ยับเลย โอ้กันชนเด้อ เออ อู้เสียว ไอ้หน้ารถด้วย เอ๊ะทำไมคือ อยู่ตรงนี้ได้ต่อต่อมันขึ้นมาอยู่ตรงนี้
เอาขอนไม้เลี้ยงเป็นฐานบันไดเอาไว้
อ๋อ
ไม่ได้หรอก
โอ้
เอาไม้เลี้ยง
โอ้จะได้
เอาไม้เลี้ยงเป็นราวบันไดไปถึง
อ๋อเอามามาเรียงเรียงล่างเลยแล้วก็
เอาถอยไปตรงแนว
อ๋อ
ออกตัวปั๊บก็เอียงก็ตกแนวแหละ
สไลด์ลงเลยบ่ อู้ มันค้ำตัวไม้ไปเลยเนาะ กันชนค้ำไปแล้วตุ๊ด ถ้าขึ้นได้นี่ถอดเก็บเลยกันชนนี่นะ โอ้มาดู อู้หน้างานทำยากมากครับ ดูดิน โอ้ดูสภาพ อ๋อโกยดินออกแล้ว ดีนะครับไม่มีฝาท้ายนี่โกยดินออกง่ายนี่ แต่ว่าก็ยากอยู่นะ เพราะว่ารถมันหนักเนาะคันใหญ่ โอ้ สภาพ พี่น้องเอ้ย โอ้ทำงานยาก นี่สิบล้อคันนี้นี่
ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยแกไอ้เนี่ยวันนี้
อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะเอาขึ้นแบบไหนดี เอาโซ่มาแล้ว ว้า ใส่แว่นตากู้แต่
อ่าเอาทางนี้มันไม่มีเกี่ยวเดี๋ยวนะ
ไหนเอาคันไหนดึงดิก้านี่บ่
พูดแล้วได้แค่เขาเก็บ
ตักตักตักดินใส่ด้วยยักสามมุกี้ พอมันหนักหนัก
ตู้ผมผ่านมาใหม่นะ นี่ของใหม่เลย
เอาเดี๋ยว อีเดก้ามาดึงนะ อ่ะ
ตอนนี้บอก ช่วงแล้วน้องเนี่ย ไอ้เสือ
ครับพี่
รถมึงเป็นไงบ้าง
ยางรองแท่นเครื่องสี่ตัวเลย
เฮ้ยมึงไปมึงตายแน่นอน
เออ
เอ้าเป็นไร เกมแล้วบอก
เกมแล้วพี่
รถแรง
รถแรง
เรียบร้อย
ถึงคิวอู้แขนนี่อาถรรพ์เลย
เกมแล้วก็เสือ
อาถรรพ์นักเด้อทางนี้
นั่งมาตั้งแต่อยู่นู่นแล้ว
ครับมันมีอาการมานานแล้วไอ้แตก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 เนี่ย เอา
ตรงนั้นไหนกลัวเลย
บอกบอกลูกพี่ไม่โคตรตักดินใส่น้ำ
บอกพัดตักดินใส่ปุ๊บวิ่งหนีไปเทปั๊บกินข้าวเลยว่ะ
กลับกลับระเบิดเลยเด้อ
เดี๋ยวเอาดินใส่ก่อน
มันเป็นกินข้าวอยู่บ่อนทั้งนั้น
เพื่อกินเขาอยู่
ลูกพี่เห็นยัง ฮะ กินก๋วยเตี๋ยวกันโอ้ <laughs> อ่าเดี๋ยวถามไปนึงถามไปนึงนะถาม กินข้าวก่อน อ่าเดี๋ยวตักดินใส่ก่อนสัก สามมุงกีสี่มุงกีพอให้รถหนักๆหน่อยนะ แต่ว่ากลัวโซ่นะโซ่มันเล็ก พูดช็อตนี้นี่อันตรายกันดิ
กี่บาท
หกพันแปดพี่
โอ้
แผ่นคาร์ดใหม่เลย
ตายเลย
ทีนี้แรงกว่าเดิมเลยทีนี้
งานนี้ก็พอดีวิ่งไปนี่พอดี
กินแกร็บกินแกร็บ กินแกร็บ
มีงานนี้พอดี
เอากำลังวิ่งสบายๆเลยตัวเองรถเสีย
โอ้ยับเลย
ไอ้วันฝนตกก็ไม่เสียเนาะ
เออไอ้วันหนืดๆวันฝนตกตกทางยากๆนี่โหรถ
เสียมันสบายสบายเนาะ
พอ
สับเอาสับเอาเลยอ่ะ
พอจะวิ่งคล่องๆเสียดปุ๊บแบบเอาแล้ว อ่ะ พอยังพอยัง
ออกตัวยกล้อเลยได้ลูกพี่
ดึงเบาๆพอแล้ว พอพอ
ของผมถ้าจะรีบสองผมก็ไม่เปลี่ยน
มันจะกรีด น่าจะกรีด
ลงดูเลย
นี่เลยแหละเนี่ยกันชนนี่น่าจะกรีดอ่าตอไม้เลยแหละเนี่ย
ผ่านไปจะได้ที่อยู่สบาย
อู้ใส่ลายเถอะ เอาคือใส่ลายเถอะใส่ ใส่เอาตัวหรือเปล่านี่ ใส่ใส่ไปเทเอาตัวเลยตัวนี้ ให้ว่าตัวแบบนี้ ให้เนาะ หลายเนาะ เอาออกออกใกล้ๆเด้อโซอันตรายเด้อ เดี๋ยวไปนึงเดี๋ยว
มาเสียเวลาจอดซ่อมกระจกนี่ว่า ซ่อมที่นี่ให้ช่างทำมาทำนี่เลย มาคนใต้ เข้าไปใน Google เลย อ๋อ พูดพูดร้านกระจกประคนไทยขึ้นมาปุ๊บเลย
เอา เอ้ย เอ้ย โอ้ยขาดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปไปมาต่อเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหยียบโซ่มันเหยียบโซ่เหยียบโซ่เดี๋ยว ดีนะมันไม่ขาดขึ้นบนเนอะ
โซ่ขาดเลยอ่ะ
โอ้แรงเลยรถเขานี่
เรียบร้อย
โอ้
ใหญ่ซื้อโซ่ให้ผมใหม่เลย
คิดไปแล้วว่ามันเสี่ยงขาดแน่นอนนะ แต่ดีที่ขาดแล้วมันโดนกระชนเนาะไม่โดนกระจกเนาะ
โอ้ยพาฟาดบนเนาะ
โอ้ เอาผาดขาไปก้อนก็ได้ได้ให้รถแล่นต่อกัน
มองรถน่าเสียเลย
เดินหน้าเดินหน้าออกไปก่อนบอสสิหรอ เดินหน้าไปก่อน เอาใส่เกียร์เลยใส่เกียร์เลย ใส่เกียร์เข้าไปได้แล้วนี่ไป ไป โอ้ เอาโอเคนะ โอ้ถือว่าหวุดหวิดไปนะเรื่องโซ่นี่ เอาโอเคครับผม ฝากไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ